สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ทีมเวทีเฮากำลังสิเริ่มตั้ง ก่อนอื่นก็เฮาก็ต้องไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นพี่น้อง ทุกครั้งเลย ไปถามหลีเมื่อคืนเนี่ยว่ามันนอนอยู่น้ำแข็งเนาะ โอ้โห จังอะดิ
ว่ามันอยู่บ้านหนาว มันกลับมาพี้ มาเพียงหนาวก็ยาก
9 องศา โพดโพม่วงแตง
นอนอยู่ในรถใน
โอ้ย คัก
นอนอยู่ในรถยังหนาว ตู้แช่เลย
นี่ครับพี่น้อง สถานที่จำกัดพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ต่างกันเลยครับ กับมื้ออันอยู่ขอนแก่น กะสิไคกับมื้ออยู่ขอนแก่นอยู่มื้ออันนั้นอยู่พี่น้อง อยู่อันพะยืนเนาะ พะยืนเนาะ ว่านั่นเนาะ แม่นบ่ วังพะยืนน่ะ วังพะยืนแคบกว่านี้ อันนี้ไคแน่ครับ ก็บ่ได้ต่างกันพี่น้อง นี่ครับ สถานที่ก็ เดี๋ยวเพิ่นสิเอิ้นมาดอก <coughs> บางใดก็แจ้งมันเด้อ พอเด้อ ขาดเหลือหยังก็สู้ว่าตะกงตะเกียบหรือว่าหยังก็เช็คเบิ่งใหม่ ถ้ามันหยังก็บอกเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นสิซื้อมาให้ ตะเกียบหยังก็ นี่ครับสถานที่ โอ้ รถครัวได้จอดทางนอกพุ้นพี่น้อง เพราะว่าสถานที่มันก็จำกัด แม่นครับ ได้ซ้ำกันกับมื้ออยู่วัด อันมื้อนั่นแหละนี่ ครึ่งหนึ่งคือกัน เพิ่นเข้าทางเดียวกัน เจ้าก้าวเลยไอ้ นี่ว่าประมาณวังฮอยแตกนี่แหละนี่ สุดเท่ากับวังประมาณฮอยแตกนี่แหละ มันสะเทือนเด้อ มันสะเทือน
แล้วแต่
เขาว่าอาบปานใดก็ว่ามันอาบเข็มเขาว่า โหดปานใดก็ ว่ามันเข็มหอดเว้ย นี่ครับน้อง เอา เพิ่นให้ครึ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย เข้าได้ทางเดียว นี่ครับ ถือว่ากว้างอยู่ ของเจ้าก็สิบ่แม่นสิมาเสียบนี่บ่นี่ สิบ่แม่นมาเสียบฝั่งนี้บ่นี่ หัวต่ำนี่นี่ เดี๋ยวถ้า เพราะว่าเพิ่นให้เครื่องนึงนี่นะ ถามว่าในรถเขาสิออกได้บ่นะ เพราะรถแล้วทุกคันก็ไปจอดที่วัดนี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเขาตั้งกันจักหน่อยจักหน่อยก็ได้ดอก ให้เขาตั้งเบิ่งก่อน นี่เพิ่นให้เครื่องนึงนี่ เพิ่นสิกั้นว่านี่แหละ เข้าทางนี้ข้างเดียว คือกันกับมื้อพระยืนเลยห้อย แต่ตัวนี้สิกว้างกว่าอยู่ <laughs> จักหน่อยสิไปหาอาบน้ำดอก <laughs> หดใส่มือไผก็บ่ฮู้เด้แน่ <laughs> โอ้ย ว่ามันเล่นอยู่เทือกเขาเอเวอเรสต์พี่น้อง 9 องศาตอนนี้ แดดมาแล้ว นี่ครับ รถบัสก็จอดทางหลังพี่น้อง ได้สามคันพอดี บ่ไกลดอก เพิ่นให้ เพิ่นขอไปแล้ว เจ้าอาวาสเพิ่นประสานแล้ว ให้แต่รถหมอลำเข้าไปจอด นี่พอเพิ่นมาเพิ่นประสานให้แล้ว ให้แต่รถหมอลำไปจอดวัดนั่นน่ะ ครับ เขาออกในทางเดียวแม่นบ่พ่อ เขาออกทางนี้เนาะ ทางเดียวเนาะ เขาบอกกันครึ่งหนึ่งเนาะ แบ่งกันครึ่งหนึ่ง ครับ เอ้ย ก็วัดนี่ที่นี่ บ่ เรามาเส้นนี้ไหม เรามาทางนี้
จะหมดป้ามาบ่ ไม่ใช่กรุงพามาเนาะ ไม่ใช่กรุงพาหมดป้า
คือว่าให้รอเขาหน้าก่อนนะได้นะ คือว่าให้รอเขาหน้าก่อนนั่น ถ้าหน้าว่างนะ ก็บ่ฮู้แหละ พูดพญาใหญ่เพิ่นนั่น <laughs> ถามมัน อ้าว <laughs> เนี่ยก่อน บอกให้รถพระ น้ำแหลกรถพระฟ้าวมาบัดนี้ เออ ให้นางฟ้าวมาเลย ให้นางฟ้าวมาเลยเด้อ ป้อม นี่ เออ โทรหาเรานะ ให้เราฟ้าวมานะ ผู้จัดการกบนะ เพราะว่าเจ้าสิตั้งแล้วมันยาก กว้างกับมือพายืนอยู่ครับ นี่ครับ
เข้ามาแล้ว ไปทางใดล่ะบาด ไปยาก
ข่อยหลงวัด มันจะว่าวัดใดเป็นวัดใด พุ้นน่ะ เพิ่นมาส่งแล้วน่ะ เอายายนั่นขี่มอเตอร์ไซค์มาส่ง ไปวัดบ้านเดียว เดี๋ยวไปไงก็คือ
โอ้ย ฮ้านมิกก็สิบ่แม่นอยู่วางนี่พอดีบ่นี่ อยู่วางหน้าเพิ่นนี่พอดีบ่นี่ เอาไหนเพิ่นเฮ็ดอันนั้นก่อน พิธีการก่อน แล้วก็ไปจอดวัดบ่สุขัน วัดนั่นแหละ วัดนั่นแหละ แม่นทุกคันเลย
หลังคาบ้านเจ้า เสาไฟบ้านเจ้าเนี่ย
เอาครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหลังพอใหม่เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้อง อย่าลืมครับวันนี้เจอกันที่วัดโพธิ์ชัย บ้านเดื่อ ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง บัตรละ 100 พี่น้อง อายะแท้ เพราะว่ามื้อนี้บ่มีหมอลำครับ มีหมอลำอยู่คณะเดียวมื้อนี้ สาวน้อยลำเพลิน show เฮาครับ พวกข่อยน่ะแล้วซ้ำนี่ละ คิดว่าเพราะว่าวันนี้ต้องลุกตี 3 อ่ะ บ240 เพราะว่าพวกข่อยลุกเก็บตี 3 อยู่แล้วมื้อนี้ ก็ต้องถ่าเตยล่าแล้วคือเก่าซุมเจ้ากะ <laughs> แต่หามันถ่าจอแล้วมันก็ง่ายเด้ จอทางหลังมันแล้ว พวกข่อยก็เก็บทางหลังก่อนนะ จตุ 240 กว่าพี่น้อง จับเบิ่งแล้ว เอาจังใดกับมื้อนี้อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลิน show พี่น้อง มื้อนี้อุดรมีหมอลำคณะเดียวเพิ่นว่าครับ สาวน้อยลำเพลิน show ครับ แม่นเขาว่าอัญญาแท้มื้อนี้ฝากมาพี่น้อง สถานที่จำกัด เอาคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่พี่น้องไว้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ